ทำไมผมถึงพยากรณ์นะครับในช่วงขวบเดือนที่ผ่านมาว่าในช่วงขวบเดือนเมษาและก็พฤษภานะครับมันจะมีเรื่องราวข่าวโลกีเรื่องของทางเพศเรื่องของการเสพสมในรูปแบบต่างๆนะครับหรือว่ามีข่าวฉาวต่างๆนานาใครที่ได้ตามนะครับทั้งนัดดูดาวรายสัปดาห์แล้วก็เรื่องของนัดการรายวันผมจะเน้นย้ำว่าช่วงขวบเดือนเมษาพฤษภานะครับเดี๋ยวจะเจอเรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำว่าเป็น เรียกว่าวงการนะครับมีทั้งวงการทั้งเรื่องของพระนะครับเรื่องของศาสนานะฮะเรื่องของ ครูบาอาจารย์นะครับหรือว่าหมอนะครับหรือว่าเรื่องของทางกฎหมายนะครับหรือว่าผู้ที่ใช้กฎหมายนะครับในช่วงนี้นะฮะแล้วก็นะครับมาดูว่าเพราะอะไรนะครับอันนี้คือดวงเมืองครับใครที่เห็นนะฮะแล้วผมตัดย่อมานะครับจริงๆดวงมันก็เป็นจักรราศีเป็นวงกลมใหญ่ๆแต่ว่าเดี๋ยวถ้าดูดาวดวงอื่นมันจะงงกันหมดนะครับแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวจะบอกว่ามันจะสิ้นสุดนะครับเมื่อไหร่แล้วก็เรื่องราวแบบนี้มันจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับมาดูครับต้องบอกว่าในจุดตำแหน่งนะครับท่านนี้นี่คือในดวงเมืองนะครับในดวงเมืองไทยนะครับมีดาวสามดวงนะครับอยู่ในภพวินาศครับเลขหกนะครับดาวพระศุกร์เลขสี่ดาวพุธแล้วก็เลขแปดดาวราหูนะครับเพราะฉะนั้นเลขหกกับเลขแปดนะครับคู่นี้เขาเรียกว่าคู่เสพสมนะครับหรือว่าคู่ดาวที่ลุ่มหลงมัวเมานะครับเขาว่าลุ่มหลงมัวเมาแล้วอยู่ในภพวินาศของดวงเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้สึกนะครับหรือว่าอาจจะดูข่าวนะครับหรือบางทีอาจจะ บางทีเราก็ไม่ค่อยยอมรับสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า คนเขามักจะมองหรือว่าคนต่างชาติมักจะมองนะครับว่าประเทศเราเนี่ยครับทำไมมันมีเรื่องของทางเพศเรื่องนี้เยอะจะเยอะเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ดาวเลขหกกับเลขแปดเนี่ยนะครับมันอยู่ในดวงเมืองตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเรื่องข่าวนะครับต่างๆนาเรื่องราวเหล่านี้เยอะแต่ว่าในช่วงขวบเดือนนี้นะครับมันมีดาวนะครับพฤหัสนะฮะ เลขห้านะฮะโคจรมาอยู่ในภพวินาศนะครับเพราะนั้นมันไป spark กับดาวเกี่ยวข้องกับทางเพศนะครับรุนแรงขึ้นนะครับและดาวพระศุกร์นะครับเลขหกนะฮะนี่เนี่ยดาวบนท้องฟ้าโคจรนะครับมาเข้า spark กับดวงเมืองครับไอ้นี่ภายนอกเนี่ยเขาเรียกวงนอกนะครับดาวอยู่บนท้องฟ้าและอันนี้นี่คือวงในนะครับคือดาวที่อยู่ในดวงเมืองหรือดวงชะตาเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมา spark ครับเลขหกมา spark กับเลขสี่ฮะเขาเรียกว่าเลขหกดาวศุกร์เลขสี่ดาวพุธนะครับมันจะมีโหราศาสตร์เขาใช้คำว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารโอ้โหฟังแล้วแม้เสพสมแล้วก็สมสารด้วยเพราะว่ามันมีเรื่องของทางเพศที่รุนแรงขึ้นนะครับแล้วอยู่ในภพวินาศของดวงเมืองก็แปลว่ามันมีข่าวฉาวเกี่ยวข้องกับทางเพศนะครับแล้วก็ช่องนี้นะครับช่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสคือเลขห้านะครับเลขห้าคือดาวพฤหัสนะครับเดี๋ยวถ้าฟังแล้วอย่าเพิ่งงงนะฮะอันนี้ผมพยายามพูดในมุมของคนที่รู้โหราศาสตร์ก่อนแต่เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่า ในช่วงนี้ครับช่องนี้นะครับมันเป็นช่องเจ้าของบ้านเนี่ยเออคืออาชีพนะครับที่ต้องระมัดระวังที่ใครที่อยู่ช่องนี้นะครับเจ้าของบ้านอาชีพเกี่ยวข้องกับศาสนาคือดาวพฤหัสนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเกี่ยวข้องกับศาสนาเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางคนที่ใช้กฎหมายเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์เกี่ยวข้องกับวงการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นสี่นะครับหรือว่าอาชีพเหล่านี้นะครับ จะมีเรื่องราวนะฮะจะบอกว่าข่าวโลกีก็ได้หรือว่าข่าวเฉาๆหรือว่าข่าวที่อาจจะจริงหรือเท็จหรือว่าอาจจะเป็นข่าวเป็นประเด็นนะครับในช่วงนี้ขึ้นมาให้ได้ตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นบางข่าวอาจจะจริงบางข่าวอาจจะเท็จแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นข่าวแล้วว่าโอเคทำไมช่วงนี้นะฮะ กลุ่มดาวที่อยู่กลุ่มนี้นะครับจึงเป็นสถิตินะครับบ่งบอกเมื่อไหร่ที่มัน spark กันนะฮะในช่วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วงนี้เลยนะครับเมษาพฤษภาเนี่ยนะฮะจะมีข่าวที่เกี่ยวข้องนะฮะกับ ดาวหรือว่าเกี่ยวอาชีพที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ สี่ห้า อาชีพนะครับหรือว่า สี่ห้า สายงานเนี่ยนะฮะและจะดำเนินต่อไปนะครับจริงๆก็คือในช่วงนะครับตลอดเดือนพฤษภานะครับจริงๆเดี๋ยวดาวพระศุกร์นะครับเลขหกจะย้ายในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าดาวพระเกตมันก็ยัง spark กลุ่มนี้อยู่นะครับและดาวพระเกตมันก็ย้ายในช่วงเดือนมิถุนายนครับฉะนั้นผมก็เลย มองว่าประมาณว่าช่วงเดือนพฤษภายังจะมีข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับวงการนะครับเรื่องของครูบาอาจารย์ต้องระมัดระวังนะใครเป็นครูบาอาจารย์ช่วงนี้อาจจะมีเหตุเพศภัยนะครับในเรื่องของผู้หญิงนะฮะนะหรือว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าในเรื่องของทางเพศนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาคือวงการศาสนานะครับแล้วก็วงการเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับแล้วก็วงการที่เกี่ยวข้องนะครับกับครูบาอาจารย์นะครับหมอครูบาอาจารย์นะครับศาสนาแล้วก็คือมันเป็นดาวพฤหัสเป็นตัวแทนนะครับของอาชีพเหล่านี้แล้วช่วงนี้ดาวพฤหัสที่เป็นตัวแทนเนี่ยช่วงนี้เจอนะครับดาวก็เรียกว่ากระหน่ำซัมเมอร์เซลนะครับในช่วงนี้ทำให้เกิดวิบากในเรื่องของข่าวต่างๆที่ตนเองเคยทำนะครับมันก็จะ เรียกว่าความลับเปิดเผยนะครับแล้วก็ในดวงเมืองตอนนี้ดาวพุธกับดาวราหูอยู่นะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์อยู่ด้วยนะครับฉะนั้นมันเป็นข่าวฉาวข่าวโลกีมันก็จะถูกผุดออกมานะครับฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่าทั้งอาชีพเหล่านี้นะครับช่วงเดือนพฤษภานะครับยังมีข่าวเหล่านี้อยู่นะครับในคำว่าแวดวงนะครับคำว่าหมอคำว่า แวดวงการศึกษาการแพทย์นะครับแล้วก็วงการศาสนานะครับแล้วก็วงการการใช้กฎหมายนะครับก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับบางทีอาจจะมีคนใส่ร้ายใส่ความด้วยก็ได้ก็ต้องระวังเรื่องของงานตนเองระวังเรื่องของการใกล้ชิดนะฮะกับใครที่ เข้ามานะครับในชีวิตนะฮะที่ไม่ใช่คู่ของเรานะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็ใครที่มี ประวัตินะฮะหรือว่ามีข่าวนะครับหรือว่าเคยทำอะไรไว้ช่วงนี้ก็จะผุดออกมานะครับหรือความลับเปิดเผยออกมาได้นะครับเลยทำให้ในช่วงขวบนะครับเดือนนี้นะครับไม่ใช่ว่าแค่ทางเพศอย่างเดียวจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยนะครับที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะครับในชื่อเสียงนะฮะของวงการนะแต่ว่าอย่างที่บอกกันว่าบางทีวงการเนี่ยดีงดงามอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนนะฮะที่อยู่ในอาชีพนะครับเหล่านี้บางคนนะครับถือว่าส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นมาแล้วทำให้คนที่ดีๆนะครับในสายงานต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมัวหมองไปบ้างนะครับจากนั้นก็นี่คือเรื่องราวนะครับเดือนนี้ระมัดระวังเดี๋ยวจะมีข่าวที่ลบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวทางเพศข่าวเรื่องของการยักยอกเงินทองหรือว่าเป็นข่าวนะครับในการทำอะไรที่เกิดเป็นประเด็นของสังคมขึ้นมานะครับโอเคนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงขวบเดือนนี้ที่ต้องระมัดระวังใครที่อยู่ในสายงานนี้หรือว่ามีแวดวงในสายงานนี้นะครับหรือมีญาติพี่น้องคนรู้จักนะครับก็ต้องเตือนๆแล้วก็ต้องคอยบอกกล่าวกันนะฮะจะได้ระมัดระวังกันครับโอเคครับสวัสดีครับ